สวัสดีครับเช้านี้นะครับ วีซอสขยี้ข่าวนะครับ ได้โพสต์ว่าไรเดอร์ก็คนอยากหลบร้อนอยาก หลบฝนเหมือนกันถ้าเขาแค่ไปรอรับอาหารที่ร้าน ถ้าไม่ได้ ก่อความวุ่นวายหรือลูกค้าไม่ได้แน่นก็ควรให้เขานั่งพักสักหน่อย คงไม่ได้เกะกะอะไร ร้านหนึ่งย่าน จุดๆๆนะครับไปหาดูกันเองนะครับก็เป็นข้อความนะครับขอความกรุณาห้ามแล้วก็มีเครื่องหมาย question mark ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดก็คือเครื่องหมาย question mark เยอะๆประมาณ5ตัว ไรเดอร์เข้ามานั่งใน ห้ามไรเดอร์เข้ามานั่งในร้าน ขอเป็นพื้นที่ส่วนตัวของลูกค้าด้วยนะคะโอ้โหแล้วก็มีเครื่องหมายตกใจอีก นะครับ ประเด็นนี้เนาะจริงๆอ่ะมันมีเยอะร้านแบบเนี้ย ถามว่าเยอะไหมมันเป็นส่วนหนึ่ง 100% มันอาจจะอยู่ประมาณสัก 1% นะครับหรือไม่ถึง มันจะมีร้านประเภทเนี้ยคือหน้าร้านกูก็จะขาย ไรเดอร์ก็อยากขายเมื่อตอนโควิดก็ ต้องการไรเดอร์พอหมดโควิด กูต้องการลูกค้าเพราะว่าไม่ต้องไปนี่ นะครับมันก็คือไรเดอร์บางคนมันก็ไปถึงก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรใช่ปะ มันก็รับของแล้วก็ออกมาแต่บางคนเพราะว่ามันก็เกินไป นะครับอันนี้เป็น หลายๆครั้งเนาะมันจะมีข่าวประเภทนี้ออกมาว่าห้าม ไรเดอร์ที่บางร้านเขาจัดสรรดี บางร้านเนี่ยเขาจะมีส่วนข้างล่างเนี่ยให้ไปอะไรไรเดอร์นั่งเลยจะมีร้านหนึ่งแถวลาดพร้าวต้นๆ ลาดพร้าวซอย1 เขาจะมี พื้นที่ให้ไรเดอร์นั่งนะครับขออภัยบางทีเดินออกไปส่งของข้างนอก ให้ไรเดอร์นั่งก็จุดเนี้ยไรเดอร์ก็จะรู้เลยนั่งแต่ถ้าเต็มแล้วโอเคไรเดอร์เขาจะเดินไปข้างนอกเขาจะมาบอกเลขแล้วเขาก็เดินไป เขาจะเขียนไว้เลยว่าตรงเนี้ยเป็นของไรเดอร์นะ ของค่ายนี้ค่ายนี้ค่ายนี้แล้วก็ถ้าเป็นค่ายนี้ที่ กรุณามาแจ้งก่อนไม่ จะ อะไรแต่ละเจ้าแต่ละค่ายมันก็จะต่างกันใช่ปะเขาก็มาแจ้งมาบอก แต่แล้วเขาก็ ไรเดอร์ทุกคนก็จะรู้ว่า มาถึงตรงนี้หรือคนที่มาจากต่างถิ่นคนเจ้าถิ่นเขาก็จะบอกว่าหรือมาถามเขาก็จะบอกดูในกล่องนี้มันก็จะมีป้ายเขียนคุณทำป้ายเขียนให้เขาเรียบร้อยแหละ คือ ปัญหาที่ไรเดอร์เข้าไปนั่งในร้านเนี่ยหนึ่งมันก็จะเกิดปัญหาคือคุณทำอาหารช้า หรือออเดอร์คุณเยอะเกินไป นะครับแล้วก็คุณจัดสรรพื้นที่นั่งเขาไม่พอ ไอ้ไม่พอเนี่ยเราเนี่ยคิดว่า อาจจะจัดสรรประมาณสัก 4-5 ตัวเป็นเก้าอี้นั่งเฉยๆโดยไม่มีโต๊ะถูกไหมเก้าอี้เดี่ยวพลาสติกนั่งไปเลยสัก5แถว5ตัวอ่ะมีจำกัดตรงนี้นะไรเดอร์นั่ง5ตัวไรเดอร์ใหม่เข้ามาปุ๊บเขาเห็นว่าเต็มเขาก็จะ มาแจ้งออเดอร์เสร็จแล้วเขาก็จะเดินออกมาข้างนอกอันนี้เป็น อันนี้เป็น pattern ของเฮียว่าเป็น pattern ของไรเดอร์ทุกๆคนเขาจะเป็นแบบนี้ นะ นะครับ คือไรเดอร์เขาจะรู้ คือบางคนเขาเห็นเขาก็รู้เลยแหละนี่ที่นั่งฝั่งไรเดอร์ก็จะนั่งเป็นจุดเลย คุณก็จัดฝั่งหนึ่งให้เขาเลยนะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็ให้ลูกค้านั่ง ถูกไหมอาจจะเขียนป้ายไว้ว่า กรุณาพี่ไรเดอร์นะครับ เดี๋ยวถ้ามีลูกค้ามา เขียนไว้เลยคือ ร้านค้าไม่ต้องปะทะกับไรเดอร์โดยตรง ก็เขียนไว้เลยว่า เดี๋ยวถ้ามีลูกค้ามาเข้ามาในร้านแล้วครับ เดี๋ยวก็รบกวน พี่ไรเดอร์ขยับให้ลูกค้าหน่อย อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ง่ายๆนะครับ อันนี้กลายเป็นว่าแบบเป็นประเด็นหลักเลย แล้วก็ ความรู้สึกเฮียก็ มันไม่ควรทำอ่ะ เราต้องมองในมุมของเราเนาะว่า ถ้าณวันหนึ่งเราไปเป็นไรเดอร์บ้างอะ แน่นอนอ่ะ คุณอาจจะเป็นไปไม่ได้หรอกที่คุณจะแบบเป็นไรเดอร์อย่างพวกเรา เพราะคุณเป็นเจ้าของร้าน ถูกไหมแต่อย่าลืมนะครับ อะไรที่มันไม่มีความแน่นอน มันมีสิทธิ์ที่ คุณจะไปเป็นแบบเขาก็ได้ นะครับ ใจเขาใจเรา ใจคุณเวลารอลูกค้ามาซื้อของคุณน่ะ คุณเนี่ยกระวนกระวายเลยว่าเฮ้ยทำไมมันเงียบจังวะมันเงียบจังวะ แต่ อีกใจหนึ่งก็คือ ก็ ฝั่ง ไรเดอร์ก็ร้อนเป็นหลบฝนเป็น ก็เปียกก็ไม่สบายก็เป็นนะครับ ก็คืออยากให้ คนละครึ่งทางมีพื้นที่ให้เขานั่ง อาจจะไม่ต้องนั่ง 100% หรอก เพราะเขารู้อยู่แล้วว่า ถ้าเขา มีที่นั่ง5คนเต็ม เดี๋ยวเขาจะมาบอกเลขแล้วเขาก็จะเดินไปที่อื่น นะครับ เฮียก็เป็นอย่างนี้แหละว่าถ้ามันเต็ม จอดหาที่จอดมอเตอร์ไซค์แล้วก็ไปที่อื่น นะครับ บางร้านดีก็ขอบคุณนะครับ เยี่ยมเลยนะครับ ก็ถ้าใครเป็นร้านค้ามีอะไรแนะนำก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ